ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านก็จะชวนทำขนมปังนะคะ ไส้หมูหยองไก่หยองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีนะคะ แต่ว่าจะชวนทำขนมปังสูตรนี้ดูว่านุ่มพอไหม พอจะที่จะทำขายได้หรือเปล่านะคะ ก็แม่บ้านก็ทำขายอยู่นะคะ ก็สูตรก็ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรมาก ก็มีแป้ง ขนมปังนะคะ 400 กรัม แล้วก็แป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ 100 กรัม น้ำตาลทราย 120 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ยีสต์ แห้งนะคะ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ก็ส่วนผสมทั้งหมดเทรวมกันแล้วเราก็ ทำการผสมให้ส่วนผสมแห้งเข้ากันให้ดีนะคะ ค่ะ หลังจากเราคนส่วนผสมแห้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมของเหลวซึ่งเป็น ใช้นมสดนะคะ แม่บ้านใช้นมสดรสจืดของเมจินะคะ สีน้ำเงินนะคะ รสจืดเมจิสีน้ำเงิน แล้วก็ ใช้นมจืดทั้งหมด 250 กรัมนะคะ แล้วก็ไข่ไก่เบอร์2 2 ฟอง ค่ะ ตีให้เข้ากัน ตีให้ไข่แตกพอแตกนะคะ ก็เราก็ใส่น้ำมัน แม่บ้านใช้เป็นน้ำมันพืชถั่วเหลืองนะคะ น้ำมันพืชถั่วเหลือง 70 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย รวมกันไปเลยนะคะ ของเหลว ทั้งหมดรวมกันไปเลย แล้วก็คนพอเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเทรวมใส่ในของแห้งนะคะ ค่อยๆเทใส่นะคะ แล้วก็ตะล่อมไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆเทใส่ทีละนิดนะคะ แบ่งใส่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตะล่อมอย่างนี้นะคะ ก็ทำอย่างนี้นะคะ จนกว่าส่วนผสมของเหลวกับของแห้งจะผสมกันจนหมดนะคะ
อันนี้แม่บ้านปรับสูตรนะคะ
ค่ะ ส่วนผสมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะไป ปั่นในโถปั่นกันเลยนะคะ นวดในโถปั่นนะคะ วันนี้จะใช้เครื่องนวดนะคะ ก็นวดอยู่ประมาณ 25 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ แต่ก็พักเครื่องอยู่เป็นจังหวะนะคะ เราจะไม่เปิดเครื่องนาน เพราะว่าเครื่องแม่บ้านจะเป็นเครื่องตัวเล็กนะคะ ปั่นแป้ง ขนมปังได้ทีละครึ่งกิโลอะค่ะ ก็เกินจากนั้นก็คงจะหนัก สงสารเครื่อง เนี่ยค่ะ ก็ 25-30 นาทีนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้ที่แล้วค่ะ เราเอาแป้งออกมาเลยนะคะ แล้วเราก็จะมานวดกับมืออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ดูความชื้นของแป้งนะคะ ถ้าชื้นมากเกินไปเราสามารถโรยแป้งนวลได้นะคะ ก็ไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะคะ ทำออกมาแบบไหนก็ต้อง ดูก่อนว่าเราจะแก้งานยังไงนะคะ แป้งสูตรนี้ก็จะมีความชื้นเยอะ เพราะสูตรนี้จะนุ่มมาก ก็มีแป้งนวลค่ะ โรยแป้งนวลนิดๆ แล้วเราก็นวดต่อกับมือ นี่นะคะ ค่ะ เราก็นวดแป้งกับมือให้ได้ระดับนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาแป้งไปพักนะคะ
เสร็จแล้วยังร้อนอยู่ยังกินไม่ได้นะ
ค่ะ แล้วก็นวดกับมือได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาพักแป้งกันนะคะ ก็นี่ค่ะ พักกลับไปในโถเลย แล้วก็เราก็จะปิดด้วยพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ ถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีพลาสติกแล้วถุงพลาสติกหรือผ้า ปิดไว้ก็ได้นะคะ พักแป้งไว้ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าแป้งขึ้นฟู มาเป็น2เท่านะคะ แล้วแต่อากาศของเรา ที่เราอยู่นะคะ บางทีที่ไหนที่ว่าร้อนกว่าก็จะขึ้นเร็วกว่านะคะ นี่ค่ะ ขึ้นประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ลมกันนะคะ ค่ะ แป้งขึ้นฟูได้ที่แล้วเราก็จะมาไล่ลมนะคะ เราออกจากโถค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดแบ่งเป็นชิ้นนะคะ แม่บ้านชั่ง แป้งก้อนละชิ้นละ 50 กรัมนะคะ ได้ทั้งหมด 20 ชิ้นนะคะ สูตรนี้ 50 กรัม 20 ชิ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีไส้อะไรที่อยากจะใส่ เช่นทูน่า สลัดทูน่า มายองเนส ใส่หมูหยองไก่หยองนะคะ ก็ใส่ได้เลย เพราะว่า เราไม่เน้น ไส้นะคะ เนี่ย ตัวนี้เราจะเน้นแป้งนะคะ ตัวแป้งนะคะ แป้งสูตรนี้ ใช้ทำขายทำกินได้ค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็จะมาคลึงก็ประมาณนี้นะคะ แต่ต้องแบ่งให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คลึงทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็พักแป้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ ถ้าเราแบ่งแป้งคลึงแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ถุงพลาสติกปิดไว้ทีนะคะ กันแป้ง แห้งนะคะ โดนลมแล้วแป้งจะแห้งนะคะ ผิวก็จะไม่สวย ค่ะ ก็ปิดไว้แบบนี้นะคะ ปิดไว้พอประมาณค่ะ ก็ระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมไส้ค่ะ เตรียมไส้นะคะ ก็นี่ค่ะ แม่บ้านก็ที่บ้านก็มีน้ำสลัดกับไก่หยองนะคะ เป็นน้ำสลัดสูตรโบราณนะคะ ที่ไว้ทำแซนด์วิชนะคะ ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะใครจะผสมน้ำสลัดหรือไม่ก็เฉพาะไก่หยองหรือหมูหยองผสมกับน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่แบบไก่หยองหรือหมูหยองเปล่าๆนะคะ มันจะแห้งไปนะคะ มันจะดูดความชื้นของขนมปังของเรานะคะทำให้ขนมปังเราค่อนข้างจะกระด้างนะคะ นี่ค่ะใส่พอประมาณไม่ต้องเยอะนะคะ ค่ะ จะไปขึ้นรูปขนมปังกันเลยค่ะ ก็แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะคะว่า ถนัดจะขึ้นรูปแบบไหน จะใช้ไม้นวดหรือจะใช้มือนวด ในการขึ้นรูปนะคะ ก็แล้วแต่วิธีนะคะ ก็มีหลายวิธีนะคะ ค่ะ เราใส่ไส้ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะดึงแป้งขึ้นมานะคะ ทำการปิดเย็บให้สนิทนะคะ ต้องเย็บให้สนิทนะคะ บีบไปเลยค่ะ บีบไปเลย บีบให้เขา ติดกันเลยนะคะ กันไส้แตกออกมานะคะ เพราะถ้าเราไม่หยิกตรงนี้ให้สนิทนะคะ พอแป้งขึ้นแล้วก็เราไปอบนะคะ ไส้เขาก็จะทะลักออกมานะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดนะคะ แม่บ้านก็ใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์แบบไหนก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะ หรือเราไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่เราวางบนถาดนะคะ ก็เราต้องทา เนยก่อนนะคะ ทาเนยขาวก็ได้ค่ะ ทาเนยขาวนะคะ แล้วก็เอาขนมปังวางค่ะ อบกับถาดหรืออบกับพิมพ์ ก็ที่แม่บ้านใช้ก็มีพิมพ์เค้กอยู่นะคะ ก็ใส่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วิธีการอบนะคะ เราจะทำตรงนี้ให้จนเสร็จนะคะ ค่ะ พิมพ์แบบนี้นะคะ พิมพ์เค้กนะคะ แม่บ้านใช้อยู่ ก็ทาเนยขาวก่อนนะคะ เราก็พักไว้ในพิมพ์นี้นะคะ แล้วก็ปิดพลาสติกนิดหน่อยนะคะ หรือไม่ก็เอาผ้าชุบน้ำปิดให้หมาดแล้วก็คลุมไว้นะคะ แป้งจะขึ้นฟู ขึ้นฟูเป็น2เท่าหรือประมาณ 40 นาทีนะคะ พักแป้งนะคะ แล้วเราก็จะไปอบกันนะคะ ก็อบด้วยไฟ 180 อะค่ะ แล้วแต่ เตาบางบ้านนะคะ แต่ของแม่บ้านอบอยู่ 180 องศานะคะ นาน 13-15 นาทีนะคะ ก็จะทาด้วยนมสดนะคะ ที่เรามีที่เราทำส่วนผสมของขนมปังนะคะ ทานมสดนะคะ ทาระหว่างตอนที่กำลังร้อนเลยนะคะ ทาไปเลยนะคะ ก็ ตรงกลางสีจะเข้มนิดหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ แต่ข้างในยังนุ่มอยู่นะคะ อันนี้การันตีได้ ค่ะ หลังจากเราทานนมสดเสร็จแล้วนะคะ ขนมปังเขาก็จะดูดนมสดที่เราทาลงไปนะคะ นี่ค่ะ นมสดแห้งแล้วจากผิวขนมปังนะคะ แล้วก็เอาออกมาพักในตะแกรงได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ จะหลุดออกง่ายมากเลย ถ้าใส่พิมพ์แบบนี้นะคะ ทาเนยขาวก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พักไปได้เลยค่ะ ขนมปังก็จะหลุดออกมาง่ายมาก นี่ค่ะ นุ่มมากค่ะ สูตรนี้ต้องทำนะคะ นุ่มมากการันตีได้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็พักไว้จนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีกออกมานะคะ ก็มีความฉ่ำนะคะ ความฉ่ำของน้ำสลัดอยู่นะคะ ค่อนข้างจะฉ่ำมาก เดี๋ยวลองดูอีกลูกนะคะ ค่ะ แป้งสูตรนี้จะค่อนข้างหวานนะคะ ออกรสหวานนิดนึงนะคะ จะทำให้มีรสชาติมากเลยค่ะ ค่ะ จบแล้วค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ